สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราช่องมุก
เหมยพาเพลิน
พาเพลินวันนี้นะคะ น้องไข่มุกจะไปประกวด
ที่ศูนย์การค้ารอยัลการ์เด้นพลาซ่าพัทยาค่ะ งานมีชื่อว่า
ธิดาพัตตาภรณ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ อย่าลืมลุ้นและเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับน้องไข่มุกด้วยนะคะ
พรหมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มาพบกันทันใด ก่อนนี้อยู่กันแสนไกล พรหมลิขิตดลจิตใจ ฉันจึงได้มาใกล้กับเธอ เออชรอยเธอเป็นเนื้อคู่ ควรอุ้มชูเลี้ยงดูบำเรอ แต่ครั้งแรกเมื่อพบเธอ ใจนึกเชื่อเมื่อแรกเจอฉันและเธอคือคู่สร้างมา เนื้อคู่ ถึงอยู่แสนไกลคงไม่คลาดคลา มุ่ง
ตอนนี้นะคะ น้องไข่มุกก็ได้ลงทะเบียนเสร็จแล้วนะคะ เบอร์ได้เบอร์ยี่สิบหกค่ะเดี๋ยวไปเดินกันเลยค่ะ
ความหนักใจเทไปที่คณะกรรมการเรื่อยๆแล้วนะคะ สำหรับ finale show เก้าถึงสิบห้า ปีหญิง สวยงามตระการตามากๆ สำหรับรุ่น เก้าถึงสิบห้า ปีหญิงนะคะ คณะกรรมการกุมขมับรอได้เลยค่ะ สวยงามมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์ การเดิน การแต่งหน้าทำผม ลงตัวสุดๆค่ะ ขอเสียงประมือดังๆให้กับ Finale Show เก้าถึงสิบห้า ปีหญิงค่ะ สวยงาม สวยงามแบบกินกันไม่ลงจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์การออกแบบชุดค่ะ นางแบบเองนะคะผู้เข้าประกวดเองการแต่งหน้าทำผมเองนะคะ ซึ่งรอบนี้คณะกรรมการจะดูเป็นภาพรวมก่อน และตอนนี้ผู้เข้าประกวดทั้ง ยี่สิบเจ็ด หมายเลข standby ด้านบนเวที เราจะเข้าสู่ Popular Vote ส่งต่อให้ครูนโตะค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลขต่อไปหมายเลขยี่สิบห้าค่ะ มาเลยนะคะ
หมายเลข ยี่สิบหก เด็กหญิงวันนิสาเสนีวงศ์ณอยุธยาน้องไข่มุก และหมายเลขสุดท้าย หมายเลขยี่สิบเจ็ดเด็กหญิงจนิสตาอยู่สุขน้องบุญเซน ไอ้ยี่สิบหกไข่มุกจ้ะลูก สวยค่ะ
รอราคานะคะ
ค่ะ หมายเลขยี่สิบหกน้องไข่มุก สวยงามค่ะลูก นิดนึงนะคะมีน้องๆหลายคนบอกว่ากลับได้หรือยัง รางวัลพิเศษของเรายังเหลือเยอะนะคะแล้วก็ยังมี รางวัล พิเศษอีกเยอะเลยนอกจากนี้ค่ะยังมี อีกหนึ่งรางวัล อีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่งนะคะอีกหนึ่งรางวัลนั่นก็คือเยาวชนส่งเสริมวัฒนธรรมด้วยนะคะเดี๋ยวเรายังมีมอบด้วย หมายเลขยี่สิบหกเด็กหญิงวันนิสาเสนีวงศ์ณอยุธยาน้องไข่มุก
เราสองคนต้องเป็นเนื้อคู่ จึงชื่นชูรักใครบูชา นี่เพราะว่าบุญหนุนพาพรหมลิขิตขีดเส้นมาชี้ชะตาให้มาร่วมกัน คนบางคนต้องเป็นเนื้อคู่ เพียงแต่ดูรู้ชื่อโดยพลัน ก็รู้สึก
หมายเลขหกเด็กหญิงกมลชนกบุญประกอบน้องมีน
แม้ไม่ทันจะเห็นรูปกาย ฉันเชื่อเพราะเมื่อพบเธอฉันเพ้อมากมาย เฝ้า หลง พะวงไม่วายไม่นายกังวล พรหมลิขิตบันดาลทุกอย่าง เป็นผู้วางหนทางปวงชน
ยอดเยี่ยม สวยงาม สมมง และนี่คือห้าท่านนะคะ เดี๋ยวให้ช่างภาพได้เก็บภาพกันก่อนสักครู่หนึ่ง แล้วหลังจากนั้นเชิญบริเวณด้านข้างเวทีเลยค่ะ หมายเลข ยี่สิบหก น้องไข่มุกวันนิสาเสนีวงศ์ณอยุธยา น้องดิ้วราภูบุตรสายสะพายโลกเกียรติบัตรและเงินรางวัล ห้าร้อย บาทค่ะ พิเศษต่อนะคะ
วันนี้นะคะน้องไข่มุกก็ได้ประกวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผลประกาศก็คือน้องไข่มุกได้รองรองชนะเลิศอันดับสี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะให้กำลังใจน้องไข่มุกในคลิปต่อไปค่ะ
พรหมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มาพบกันทันใด